โอเคค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาลองทบทวนนะคะ ในการนับทีละ 2 ทีละ 5 แล้วก็ทีละ 10 นั่นเองค่ะ โดยคุณครูนะคะจะมีคล้ายๆแบบฝึกหัดเล็กๆนะคะ ลองมานับกันเถอะนะว่าเราจะนับได้ยังไง อันแรกนะคะ เราลองมานับทีละ 2 แล้วกันนะคะ นับทีละ 2 คืออะไร นับทีละ 2 ก็คือเรานับพร้อมกันทีเดียวเนาะ ในกอง 1 กองจะต้องมี 2 ชิ้นนั่นเองนะคะ คือการนับเพิ่มทีละ 2 คราวนี้นะคะ เรามีโจทย์มาให้แบบนี้ค่ะ 1 ชิ้นนะคะ แทน 2 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูถามว่าตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ โดย 1 ชิ้นคือ 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะนับได้เป็น 2 4 ก็จะได้ว่าเค้กตรงนี้มีค่าเท่ากับ 4 ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนลองนับดูนะคะว่าตรงนี้จะได้เท่าไหร่ 1 ชิ้นแทน 2 นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลานับเนาะ ก็จะนับเป็นเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนนับเลขสุดท้ายได้เป็นอะไรคะ 6 นั่นเองนะคะ แล้วก็จะนับเป็น 2 4 6 นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตรงนี้ 1 ชิ้นแทน 2 เช่นกัน เดี๋ยวเรียนลองมานับดูซิว่ากองนี้นะคะ นับทีละ 2 จะได้เท่าไหร่ โอเคนะคะ เลขสุดท้ายของนักเรียนที่นับได้คือเท่าไหร่คะ 10 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ทั้งหมดนะคะ มีเค้กทั้งหมด 10 ชิ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้เราลองมานับทีละ 5 บ้างนะคะ นับทีละ 5 หมายความว่าใน 1 กองของเราจะมี 5 ชิ้นนะ ซึ่งก็เราก็จะเปลี่ยนจาก 5 ชิ้นเนาะ กลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ 1 ชิ้นเนี่ยเรารวมมาแล้วนะว่าเป็น 5 นะคะ เพราะนั้นมี 1 ชิ้นนับเพิ่มทีละ 5 เราจะได้เป็นยังไงเอ่ย อันนี้ก็จะเป็น 5 นั่นเองนะคะ ก็จะนับได้ 5 ตัวต่อไปค่ะ 1 ชิ้นแทน 5 เช่นกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองนับอันนี้จะนับได้เท่าไหร่คะ เสียงสุดท้ายที่หนูนับคือเท่าไหร่คะ 20 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะอ่านได้ 20 ค่ะ ก็จะเป็น 5 10 15 20 นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ 1 ชิ้นแทน 5 เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะนับได้เท่าไหร่คะ ลองมานับไปด้วยกันค่ะ เสียงสุดท้ายที่นักเรียนนับคือเท่าไหร่คะ 50 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนับได้ว่าที่มีเค้กอยู่ทั้งหมดคือ 50 ชิ้นนั่นเองค่ะโอเคเก่งมาก คราวนี้เราลองมานับเพิ่มทีละ 10 บ้างเนาะ มา challenge กันบ้าง นับทีละ 10 หมายความว่าไง 1 ชิ้นมีค่าเท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ เค้กนะคะ 1 ชิ้นเราให้แทนเป็น 10 เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะนับได้เท่าไหร่เอ่ย 10 20 30 40 50 นั่นเองนะคะ เราก็จะบอกว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ 50 ชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ 1 ชิ้นแทน 10 เช่นกัน นักเรียนลองมานับสิคะว่านี้มีค่าเท่าไหร่ เสียงสุดท้ายนักเรียนคือเท่าไหร่คะ 40 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 40 ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็จะนับเป็น 10 20 30 40 ค่ะ 1 ชิ้นแทน 10 เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนนับได้เท่าไหร่คะ 10 นั่นเองนะคะ ก็เราก็นับเป็นแล้วเนาะว่านับเพิ่มทีละ 2 ทีละ 5 แล้วก็ทีละ 10 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในสิ่งที่เราจะนำไปใช้นะคะ ถ้าเรียนลองสังเกตดูเนาะ เวลาเราอยู่ที่บ้านนะคะ ก็มีของเล็กๆเยอะมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเล่นของเล่นแล้วเราจะต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ โดยเราจะมีภาชนะมาใส่ให้เนาะ
จะเหมือนกับเป็นภาชนะที่เราเอาไว้เก็บของเล่นเนาะ แล้วก็อันนี้คือของเล่นที่เราเล่นแล้วนะคะยังไม่ได้เก็บ คุณแม่บอกว่าช่วยเก็บของเล่นหน่อยค่ะนะคะ เราเรียนมาแล้วเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรนะคะ เราก็ลองมาฝึกนับทีละ2กันดีกว่านะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย หยิบมาทีละ2ชิ้นแบบนี้ก็นับทีละ2เนาะ ก็ได้เป็น2 50นะคะ ก็คือในนี้เรานับได้ทั้งหมด 50 ชิ้น โดยเรานับเพิ่มทีละ 2นั่นเองนะคะ เราเล่นอันนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บเนาะ ก็คุณแม่บอกว่าให้เก็บด้วยนะคะ เราก็ลองมาฝึกนับกันด้วยการเก็บของนี่แหละนะคะ เราก็จะได้ว่ายังไง นับเพิ่มทีละ 5แล้วกันนะคะ นับเพิ่มทีละ 5 ก็จะได้ยังไงบ้าง แสดงว่าใน 1 กองของเราจะต้องมีทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ เราก็นับเพิ่มทีละ 5 5อันนี้ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่ 40 ชิ้นนะคะ นับเพิ่มทีละ 5 ลูกอม 1 ชิ้นแบบนี้มีค่าเท่ากับ 10 เนาะ มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้นะคะ นับทีละ 10 เราจะนับได้อย่างไรนะคะ เราจะนับเป็นเท่าไหร่เอ่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรานับเพิ่มทีละ 10 ตรงนี้จะได้ทั้งหมด 120 ชิ้นนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ เราก็ได้ลองทดสอบนะคะว่าเรานับนะคะในแต่ละอย่างเนี่ย ถ้านับเพิ่มทีละ 2 ทีละ 5 แล้วก็ทีละ 10 เนี่ย เราจะนับยังไงได้บ้างนะคะ ถ้าคนไหนนะคะ เวลาเก็บของหรือว่าเวลาทำอะไรแล้วอยากจะลองทบทวนนะคะ แล้วก็เราสามารถนับเพิ่มทีละ 2 ได้ ทีละ 5 หรือทีละ 10 ก็ลองหาสิ่งของรอบตัวนะคะ ในการทบทวนคณิตศาสตร์ด้วยกันนะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าใครลองนับมาแล้วนะคะ นับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม Subscribe ช่องครูอรณิชา Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้จะมีคลิปสอนคณิตศาสตร์สนุกๆนะจากตัวเลโก้นะคะ คอยติดตามนะคะ